เหตุการณ์ของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงมิตินักการเมืองคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยวันนี้แสดงเนื้อแท้เนื้อสีสันที่แท้จริงด้วยออกมาแล้วคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยผมไม่อยากจะพูดว่าเป็นคนโกหกเก่งตอนหาเสียงโกหกได้ทุกเรื่องคุณชัชชาติเคยขายนโยบายสวยหรูบอกอากาศสะอาดคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานมีหนำซ้ำ ก่อนที่จะลงเลือกตั้ง ปล่อยข่าวตามกระแสว่าได้ศึกษาปัญหากรุงเทพมหานครอย่างดีมาแล้วตั้ง2 ปี2 ปีคุณชัชชาติเป็นผู้ว่าก่อนรับตำแหน่งอ่ะนี่เอาหลักฐานให้ดู ชัดเจนคุณผู้ชม มาวันนี้ ปัญหาฝุ่นพิษเกิดวิกฤตอีกครั้ง ยาวเป็นสิบ สิบวันคุณชัชชาติออกมาอ้อมแอมอ้อมแอม ทุย คือถมน้ำลายรถฟ้าน้ำลายแม่งลงหน้าตัวเอง แล้วคุณชัชชาติบอกว่าเกินอำนาจผู้ว่า เพราะฝุ่นพิษควันพิษมาจากจังหวัดรอบๆกทมหมายถึงประเทศเพื่อนบ้าน แล้วยังพูดตัดพ้อเหน็บแนมคนวิจารณ์ไม่เคยพูดว่ากำจัดฝุ่นได้คุณอาจจะไม่เคยพูดแต่คุณด่าอดีตผู้ว่าเขาว่าเมื่อกำจัดฝุ่นไม่ได้ให้ลาออกซะ ก็เหมือนกับคุณกำลังพูดว่าคุณเนี่ยกำจัดฝุ่นได้ อาใช่ไม่ใช่คุณชัชชาติถ้าไม่งั้นคุณจะเชิญให้อัศวินขวัญเมืองลาออกได้ไง วันนี้ผมสวนกลับมั่งแล้วคุณนั่งอยู่เฉยๆได้ไงก็คุณก็ยอมรับแก้ไม่ได้ลาออกสิไม่มีทางผมไม่เคยพูดว่าจะกำจัดฝุ่นได้นะ แต่เราทำทุกวิธีทางคนที่ด่าอย่าดีแต่พูด ขอให้ช่วยแนะนำด้วยนี่ไงท่านผู้ชม พูดง่ายๆก่อนเป็นผู้ว่าแม่งเก่งชิบหายเลย คุยโม้โอ้อวด เหมือนตัวเองเป็นยอดมนุษย์ พอเป็นจริงแม่งก็ห่วยเหมือนเดิม อาจจะห่วยกว่าเก่าซะด้วยซ้ำ แม้กระทั่งพรรคเพื่อไทย นโยบายแก้ฝุ่น PM 2.5 มาตรการชัดเจนเจ้าภาพมีแก้ 5 ปีสำเร็จ ปลอดประสบสุรสวดี จักรพลตั้งสุทธิธรรม สนับสนุนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแม่งหาเสียงกัน ห้ามเผาป่าเผาไร่จริงจังเจรจาประเทศเพื่อนบ้านและเอกชนไทยห้ามเผาไร่จริงจังเปลี่ยนรถเมล์กทมเป็นรถไฟฟ้าโดยเร็วที่สุดเข้มรถปล่อยควันโรงงานปล่อยมลพิษไซต์ก่องานก่อสร้างทำไทยเป็นศูนย์ผลิตรถไฟฟ้าดันราคาลงคนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นผลักดันกฎหมายอากาศสะอาดคือผมจะพูดอะไรอย่างนะผู้ชม วันนี้เนี่ยไม่ต้องไปเถียงอีกต่อไปแล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยทำให้พวกเราตื่นได้เรื่องผมพูดตรงๆผมไม่ได้เลือกครับ เพราะผมอ่านเขาออกตั้งแต่วันแรกแล้วผู้ว่าที่กล้ามเต็มตัวเดินใส่รองเท้าแตะแล้วก็ถือถุงอาหารกลับเนี่ยแม่งสร้างภาพทั้งนั้นผมไม่ได้ว่าคุณนะคุณชัชชาติแต่ว่ามิติของคุณเนี่ยมันทำให้ผมตกผลึกชัชชาติได้จบวิศวะจุฬานะ เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมฟุ้งเลยถ้าเป็นจะทำโน้นทำนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเป็นผู้ว่ากทมชาติพันธ์คุณพ่อเป็นตำรวจใหญ่พลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธ์น้องชายหรือพี่ชายไม่รู้ฝาแฝด เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาฉันชาย เป็นคนขับไล่หมอธีรวัฒน์เหมจุฑาออกจากจุฬาและเป็นคนที่เชียร์เรื่องวัคซีนคนที่ชิบหายตายแล้วก็บาดเจ็บจากวัคซีนเต็มไปหมดไม่สนใจ วุฒิภาวะชาติที่มาที่ไปการศึกษาแม่ง perfect perfect จริงๆในสายตาคนไทยก็บอกคนนี้เป็นผู้ว่ากทมอาจจะถึงขั้นนายกด้วยซ้ำแต่วันนี้ผมเอาเบื้องหน้าเบื้องหลังมาเปิดให้ดู แล้วเรื่องทุจริตเครื่องออกกำลังกายเงียบหายไปแล้ว ไอ้บริษัทบ้าเนี่ยแม่งขายให้กับกองทัพจีน10,000 กว่าบาท แม่งแพงกว่าเงิน60 เท่าเงินนี้มันเข้ากระเป๋าหมาตัวไหนก็ไม่รู้ส่วนต่างนี่ไง ท่านผู้ชม 1,300,000 คน ผมไม่กล้าสมน้ำหน้าพวกคุณพวกท่านคุณชัชชาติควรจะทำงานให้คนกทม เอาประชาชนคนกทมเป็นตัวตั้งไม่มีแล้วก็ท่านผู้ชมสังเกตไหมผมจะฝากบอกคุณชัชชาติไอ้ทางเดินของกทมเนี่ยแม่งเปลี่ยนได้ทุกปีทำไมด้วยท่านผู้ชมเพราะมันรู้มันตั้งงบเอาไว้เพื่อทำมาหาแดกกันวิธีการทำมาหาแดกยังไงล่ะมันมีเจ้าประจำทุกปีจะต้องไปรื้อเพิ่งจะวางปูเสร็จเมื่อปีที่แล้วหรือ2 ปีแล้วแม่งรื้ออีกแล้วแถวบางลำพูมาเดินดูดิรื้อแล้วรื้ออีกรื้อแล้วรื้ออีกเพื่ออะไรเพื่อใช้เงินงบประมาณเพื่อแดกกันระหว่างเจ้าหน้าที่กทมแดกกันระหว่างผู้รับเหมาแล้วแดกไปถึงผู้ใหญ่ในกทมใครก็ไม่รู้รู้จักคนรู้จักหน้าไม่รู้จักใจ